เฮ้ยเหมือนเก่งไงเนี่ย หัวแตก
ผมไปยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้ เอามันหายไปแล้วอ่ะนี่ไงเจอละ นี่มันโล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 
สวย สวยครับพี่เป็นไงพี่กายเลยผมโหดปะล่ะ คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก คิดว่าผมเทปะผมแบบโกนคิ้วมาทุกคน <laughs> เธอเขาไม่มีคิ้วนะ
ใช่เธอไม่มีคิ้วเธอไม่มีสมอง
อ้าวไม่มีสมองเอามานี่ดิไอเด็กนี่ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง chatmong ครับ น้องพี่หายไปไหนอะอยู่ในดีดาเฮ้ยน้องสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เหรอไหนดูซิเติมครบ 99 ได้ไทเกอร์เติมครบ 199 ได้ skin เติมครบ 299 ได้ skin เหรอน้องสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับซึ่งผมมีแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนละกันนะน้องชายลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skin mark เป้าหมายของศัตรู 30% นี่ก็ยังอัพไม่เต็มใช่ปะอัพเต็มเท่าไหร่ดี 50% ชื่อว่าอะไรตั้งชื่อใหม่ได้ปะประยุทธ์อะทำไมอะประยุทธ์เป็นเสือเลยนะเนี่ยไม่ให้เป็นความ skin มาใหม่อยู่ในร้านค้านี่หรอ skin นี่ปะทอมสันนี่ปะนี่มัน skin ครบรอบ4 ปีนี่เชี่ยโคตรปลอมเลยปะ มาเอา skin แล้วกันเดี๋ยวผมเอา skin แล้วกันนะครับทุกคนนะอ่ะเอาอันแรกเอาทอมสันแล้วกันนะน้องอันที่สองอะไรดีน้องรักไม่ตามหมออันที่สามอะไรดีวะน้องระเบิดอะเท่ดีน่าเหมือนกับตันดีดูดิเยติอะ <laughs> อันนี้ผมเอาอันนี้แล้วกันมันมีหลายหน้าดีครับทุกคนน่ารักเลยและอันนี้อะไรดี XM8 พี่มีแล้วมาพี่เอานี้แล้วกันระยะเวลากิจกรรม skin ปืนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 9 ก็คือเมื่อวานจนถึงวันที่ 16 นี่เหลือเวลา 8 วันครับผมต้องเอาทอมสันให้ได้ skin โคตรเท่เลยทุกคนกดเลยแล้วกันนะครับ5ทีละ5เลยไม่ต้องแสดงอีก100เพชรไปมาแล้ว100เพชรแรกโอ้โหอะไรเนี่ย ได้กีตาร์2อันนะครับผมต้องสะสมให้ครบกีตาร์เฮ้ยได้3อันต้องสะสมให้ครบ5อันมา100เพชรแล้วเมื่อกี้อันนี้200เพชรเอ้ยบัตรตั้งห้องก็มา ยังไม่ได้ครับอันนี้300เพชรครับต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ยังไม่มา เท่าไหร่วะ300-400ช่างมาเถอะเดี๋ยวค่อยไปสรุปแล้วกันว่าเสียไปเท่าไหร่อย่าลืมมาดิขอละครั้งนี้โอ้โหมาครั้งแรกเราไม่มาอีกเลยเฮ้ย Free Fire เองอันนี้ปะเนี่ยเองล็อกปะเนี่ยเองล็อกว่ามา Free Fire น้องรักโอ้โหเฮ้ย อีกอันเดียวทอมสันทอมลิดเดิลอันนั้นวันเดอร์มอลไม่ใช่บัตรสร้างห้องอีกแล้วโอ้โหมีเป็น100ใบแล้วมั้งเนี่ยครับน้องเฮ้ยมาอีกอันเดียวพอขอละโอ้โหอุ้ยกางเกงสวยว่ะ ขอละขอละจานขอละ ขอละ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 เฮ้ย ครบแล้วครับ ครบแล้วครับมาให้ผมอะไรล่ะครับมาใช้หมดแล้วครับ ใช้ไปทั้งหมดนะครับ 1,700 เพชรครับผมอุ้ย 2,000 เพชรอะไรกับตันทายไม่ถูกนะเมื่อเด็กเกียนหน้าน้องละดูดิโอ้ยมีหน้าแบบกัปตันด้วยดูดิหน้าเด็กนรกอ่ะนี่ไงระเบิดโอ้โหโคตรเท่ครับหน้ากัปตันอ่ะหน้าเยติอ่ะเยติบัดดี้แว่นตาหนวดเหรอวะ อุ้ยดูดิ เปลี่ยนหน้าหน่อยละกันต่อไปมาที่ skin ปืนกันเถอะครับเป้าหมายของเราทอมสันยาฮูอยู่ไหนเอ่ยยาฮูโอ้โหริกกี้ริกกี้ริกกี้ damage 1ระยะ2อะครับดูดิเดี๋ยวก่อนแสดงในล็อบบี้เลยละกันดูดิ ดูดิโชว์ดิอันนี้มัน X8 เดี๋ยวมาทำไมเฮ้ยฮัลโหลดูดิครับสีรองเท้ากับสีไทเกอร์นั้นหลังน้องผมอะครับเข้ากันเลยอะน้อง
A few moments later.
เห็นช่วงต้นคลิปที่ผมแบบเปิดกล่องรู้ไหมแล้วเหมือนผมคุยกับใครสักคนหนึ่งอะแต่คือตอนนั้นนะครับตอนที่เล่นอยู่อะมันมีคนคุยด้วยอยู่ก็คือมีน้อง2คนที่เล่นกับผมแล้วทีนี้ผมลืมถ้าพูดภาษาบ้านๆคือไม่ได้อัดเสียงน้องหรือถ้าพูดภาษาตัดต่อคือแบบตอนอัดคลิปไม่ได้เลือกเสียงเป็นเดสก์ท็อปเสียงก็เลยไม่เข้าก็เลยมีแค่เสียงผมแล้วก็ไม่มีเสียงเกมซึ่งตอนที่ผมอัดประมาณ2-3 ทุ่มครับซึ่งตอนนี้เวลาดูนะ5 ทุ่มผมกำลังจะตัดคลิปไงแล้วผมก็มานั่งเลื่อนดูเอ้าแม่งไม่มีเสียงน้องโอ้โหแล้วกัปตันไม่อยู่ในคลิปด้วยไงก็กัปตันเอ้ยคลิปนี้ถ้าเองดูอยู่นะเองไม่ได้ลงคลิปว่ะพี่ขอโทษว่ะ <laughs> ผมอัดคลิปนั้นน่ะ1 ชั่วโมงอ่ะประมาณ55 นาทีอ่ะแล้วแบบโอ้โห เซ็งก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ตอน5 ทุ่มครับสรุปนะครับวันนี้ที่ผมซื้อไปนะครับก็จะมี skin ใหม่เป็น skin Thompson นะครับเนี่ยเห็นปะผมเลือกเป็น skin Thompson นะก็เล่นไปให้ดูแล้วตามที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือแบบเล่นไปแล้วเหมือนแบบพูดคนเดียววันนั้นแหละแล้วทีนี้หมดไป 1,700 เพชรนะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงมาใหม่น้องเสือนะครับผมเติมครบ99ก็คือ35 บาทก็ได้แล้วหรือถ้าเราอยากได้ skin ก็มี199กับ299เพชรก็เติมไปแล้วกันนะครับผมกิจกรรมที่จะเติมแล้วได้เสือตัวนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมวันที่9จนถึงวันที่12นะครับผมกันยายนนี้2564นะครับผมแล้วก็ skin ปืนนะครับตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกันนะครับวันที่9กันยายนจนถึงวันที่16กันยายนบอกเลย skin ปืนนี้ครบรอบ4ปีนะครับโคตรเท่ถ้าสังเกตดีๆ skin ปืนนี้นะจะเข้ากับอันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมันเป็นหมัดเนี่ยมันเป็นหมัดมา4ปีครับผมแต่ในล็อบบี้ไปเห็นไหม skin เหมือนกันเลยเดี๋ยวรอไปรอดูในเกมแล้วกันโอ้อัดใหม่ก็จะเล่นกับน้องเฟิร์สแล้วกัน2คนโอ้โห5 ทุ่มโอ้ โคตรสิงแล้วผมบอกเลยนะผมยิงเข้าหัวโคตรบ่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะยกช็อตมาให้ดูแล้วกัน sorry มาโคม หัวแตก <laughs> สามโศบหัวแตก
เฮ้ยเฮ้ยมี
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับข้ามันเลยพี่
อะไรวะเนี่ย
เหี้ย
เดี๋ยวผมเรียกเสียงก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ <chuckles> มันอยู่ไหนวะที่เหลือ
เฮ้ย เฮ้ย
มันนัวกันเหรอ
เฮ้ยอยู่หลังเราไอ้เหี้ย
เราไปต้องพี่ดูไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบ
อุ้ยแม่นเกินไอ้สัตว์
ชุบก่อน ชุบก่อนดีกว่าแก้
ชุบผมหน่อยชุบผมหน่อย
โอ้กระจังเลย
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมเปิดโคโน่ให้ครับ
อุ้ย
ไว้ก่อนไหลเฮียไว้ก่อนหลาไว้ก่อนหลา ไว้ก่อนหลา
กันไม่ทิ้งกันเลย
เป็นไรพี่ชายไม่ต้องเป็นไรนะพี่ชาย
มันเป็นล็อกตัวดาวอ่ะ
ไม่ไหว
เฮ้ยเหมือนเก่งไงเนี่ย หัวแตก
แตกสวย
หัวนั้นเดียวก็พอนะผมอ่ะระดับผมอ่ะครับ
เกิน สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ
พี่ที่สี่พี่ว่าปืนผมเทพปะดูดิทอมสันนะครับ skin ใหม่พี่ว่าปืนผมเทพปะ
โอ้รวยรวยรวย
ดูดิดูพี่ดูดิผมมาโชว์อะไรพี่ดูนะพี่ว่าผมเทพปะล่ะ
เท่ครับ
มันก็อยากมองเลยเหรอครับ
ชื่อมันเท่าไหร่ครับเนี่ย
1,700ครับสำหรับทอมสัน skin ใหม่ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
สุดยอดอะครับ เอ๊ะอยู่นั่นอยู่นั่น
สุดยอดอะครับ
โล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  เฮ้ย ช่วยผมหน่อยไม่โอ้ ช่วยผมหน่อยผมโดนผีหลอกไม่ช่วยผมเลยพี่ชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันแอบไอ้นี่มันแอบกายเลิฟข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ากายเลิฟ
มันยิงให้มันยิงให้ เอามันหายไปแล้วอ่ะนี่ไงเจอละ นี่มันโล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 
สวย สวยครับพี่เป็นไงพี่กายเลยผมโหดปะล่ะไอเกม8ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ไกลเลย
โอ้ โห
โอ้โห โอ้โห
มันอยู่ตรงรั้วเลยครับ
มาดิมาดิโอ้โหโอ้โหต่างโอ้โห ขอซ้ำหน่อยละกันไอเนี่ย ขอซ้ำหน่อยละกัน
ตัวเดียวเหล็กตัวเดียวเหล็กตัวเดียว อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ นี่
พี่โหดเกินพี่ชายพี่โหดเกินพี่ไหวเกินไปละ
เกมเดียวเราก็จะชนะแล้วเดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้ ไม่ทันได้ซ้ำ
สวย
บุกเลยไม่ไหวแล้ว
ไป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 บุกเลยบุกเลยบุกเลย สวยพี่เดี๋ยวผมตีข้างให้ อุ้ยอุ้ยคนหัว
ไม่ไหวไม่ไหว
แตก
ยาฮูชนะครับ เลข2ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ไปไปไป
อุ้ยพี่สองตัวตรงในโรงงานโอ้โหพี่ผมโดนเกงอะพี่
โอ้โหงัดจะไม่รู้จะงัดยังไงแล้วเนี่ยจังหวะนี้ต้องโชว์ทอมสันละมาดิครับ skin ใหม่เยอะ
มา
นายพิรพัฒน์นายว่า skin เราเทพปะทอมสันใหม่อะ
เท่เท่เท่เดี๋ยวผมก็มี skin อะไรนะเมื่อกี้นี่
ทอมสันทอมสัน
ทอมสัน
ใช่
เท่เท่เท่
นายว่าทรงผมเราเท่ป่ะนาย
เท่เท่
ยัยเท่ตลอดเลย
นายยังไม่เห็นทรงผมเลยนะนายว่าเท่หรอนี่นาย
หัวโล้นนะ
เดี๋ยวนาย
บอกอย่างของมึงเดี๋ยวนี้โอ้ย เดี๋ยว
พูดปั่น
นะครับ
เออโคตรฮา
พี่ระวังไง ดาวหนึ่ง
กูจะซ้ำกูจะซ้ำกูจะซ้ำศพซ้ำศพมาดิ
เมื่อกี้หัวด้วยนะเอออุ้ยเดี๋ยวด้านข้างด้านข้างด้านข้างพี่ด้านข้างพี่ระวังด้านข้างหัวแตกไป
สวยน้องรักสวยคนเดียวน้องรักนายนายนายดูดูดูเลยทำอะไรให้ดูนายนายดูทำอะไรให้ดู ดูนะดูนะดูนะ
อ๋อ
นี่นายซื้อท่านี้มาเท่าไหร่อ่ะ
300,000 ล้านบาท
พ่อนายคือประยุทธ์เหรอ
กูไม่เกี่ยวแล้วกูไปละเฟิร์สเราต้องที่หนึ่งเฟิร์ส
จัดไป
ด้วยคำสั่งของเรา
เออ ด้วยพลังคำสั่น
อุ้ยเชี่ยมันยิง
พิรพัฒน์ไป
พิรพัฒน์แม่งไปเร็วชิบหาย วะคาเอ้ย
เฮ้ยมันมีตัวพยายามโดดวะพี่ต้อง
โอ้โห2 4
พี่เดี๋ยวผมอยู่กับพี่เอง
ชั้น2ชั้นนี่แหละทุกคน
ปืนสวยๆนะยิงแรงๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเงียบดิเงียบดิ
นี่โชว์ดิโชว์จะกินปืนนี่
หมดรู้
ต้องมาแล้ว
อุ้ยพี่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  มันเปิดโคโน่กับผมว่ะ
โชว์ไก่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกินไปว่ะเกินไปว่ะเกินไปว่ะ
เชี่ยนี่ปากแซบละไอ้เชี่ยนี่ปากแซบละ
ยืมมาทำก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ป่ะ
ให้ไป
เออพี่มาสไนผมนัดเดียวตายแล้วพี่สู้พี่3ตัวเองให้3-1ไม่ถือว่าลุม
ใช่เหรอ
แต่คือต่อให้เฉย พี่ข้างหลัง
โอ้โห
ทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะพี่ต่อพี่
โอ้โหเดี่ยวเชี่ย
โอ้โหอีกตัวเดียวแท้ๆไม่เป็นไรพี่ มาเราเอาจริงแล้วเราเอาจริงแล้วพี่เราไม่ต่อให้มันละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเอาพิรพัฒน์
สู้สู้สู้
พิรพัฒน์น้องรักเอาดิ
เราต้องชนะเราต้องชนะ
ด้วยพลังของทอมสันคือบอกนี้ผมจะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ยาฮู เออ
โอ้โห
แม่นจังวะ
พูดซะอย่างเราตายเลยนะพี่เนาะ
5 ทุ่มครับทุกคนมีแต่ คนแม่นๆตึงๆนั้นเลยว่ะจังหวะเนี้ย โอ้โหดูมันยิงผมดิ ผมเกือบตายอ่ะเฟิร์สหลังมึง
ไหนพี่
ดาว2
เฮ้ย ผมซ้ำ
แม่งเลยซ้ำแม่งเลยซ้ำแม่งเลย เฮ้ยไอ้เชี่ย กูโดนออฟกูโดนออฟระวัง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 
โอ้
เฟิร์สซ้ายมึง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  สวย ก็มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิตัวเต็งพระนครเหนือมาละจังหวะเนี้ยรู้ชุดมันเท่ว่ะมาระยะไกลต้อง XM8 Thompson ก็ยิงไกลได้แต่ XM8 ได้เปรียบกว่าใช่
ถ้าไกลจริงนี่พี่เล่นสไนเลยใช่ไหม
โอ้โหมันไกลไป โอ้โหโคตรโลเอ้ย แม่นเกิน
อย่ามากับพี่อย่ามากัน
เฮ้ยมาแล้วว่ามันจะชาร์จว่ามันจะชาร์จโอเคเฮ้ยหลังเฟิร์สโอ้โห
เอาพี่ผมยังไม่มาเลยพี่
พิรพัฒน์พิรพัฒน์พิรพัฒน์โอ้พิรพัฒน์อย่าโยน
พิรพัฒน์ใจเย็นพิรพัฒน์พิรพัฒน์ใจเย็นพิรพัฒน์พิรพัฒน์
พิรพัฒน์น้องรัก
พิรพัฒน์ไปแล้วพิรพัฒน์ทำไมนายโยนเกมมาพิรพัฒน์
จะ MVP นะครับ
MVP เฉยเลย
MVP อะครับ ขนาดแพ้ดูดีอ๋อเทเกินโอเคครับผมด้วยโลดนี่แต่ครับหัวแบบแบมเลยสัตว์เลี้ยงไม่ได้ใช้เลยไม่ได้โชว์ skill โชว์ skin อะไรให้ดูเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูว่ามันทำอะไรได้แต่ที่แน่ๆอยู่ที่นี่ครับผมทอมสันโอ้โหยิงระยะไกลบวกขึ้นตั้งเยอะแล้วผมได้หนวดมาเห็นปะดูหนวดดิใช่ไหมเฟิร์สเท่ปะ
เท่เกินนะกูดีแบบ เขาแพ้
ฝากช่องหมกปิดคลิปให้พี่ดิ
ปิดยังไงดีวะเนี่ยปิดไม่เป็นวะช่องพี่อะโอเคทุกคนนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์และกระดิ่งกริ๊งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปผมคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขอกราบประทานอภัยมาในที่นี้ด้วยผมทุกคนนะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมชวนเฟิร์สผมนะทุกคนนะอย่าลืมไปติดตามกัน
กูชอบอื้อมึงว่ะไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.